โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเนาะ โดยมาพบมาพ้อกับสาวพวงมื้อนี้ทางสาวพวงก็มาเลาะตลาดนำพ่อแม่พี่น้องเลาะตลาดเซโนเนาะ โดยอ้ามื้อนี้สาวพวงก็มาผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซื้อ อ่าเครื่องใช้เนี่ยเนาะ โซนนี้ก็เป็นโซนจอดอ่ารถจักรเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะไรเนาะ โดย โดยเนาะในตลาดก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเลย อืม โซนนี้ก็สิเป็นโซนแบบขายเครื่องสำอางเนาะเครื่องใช้เนาะพ่อพี่น้อง อืม โดยอ่านี่ก็สิแม่นข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนเนาะ อืม อืม โดยเนาะโซนนี้อาจสิเป็นพวกการขายเนาะ ขายแนวอยู่แนวกินเนาะเป็นซีนบ่หรือว่าผักบ่เนาะแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ
เออนานาอยู่
สาวพวงก็สิมาซื้อยาเนาะแม่พี่น้อง ยาทามือนี่แหละเนาะ นี่ก็จะเป็นพวกยาเนาะ กลับเนี่ยได้นี่น่ะ
อันหนึ่งสิบห้าพัน
สิบห้าพัน เอากับหนึ่งเด้อ เอาอันหนึ่ง สาวพวงก็จ่ายเงินกับเจ้าเนาะแล้วก็ทะเลาะเอาเงินทอนมาพี่น้องเลย
เอายาเลย
โดย <laughs> อืม อืมโดยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มีเบิดทุกอย่างอ้าดอกไม้มาพี่น้องเลยดอกลาวเรืองเนาะ อืม ดอกดาวเรืองเนาะ มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ <laughs> มีแล้วดอกไม้ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นปิ้งย่างเนาะพ่อพี่น้อง อืม อืมนี่ก็สิแม่นปลาแดกเนาะ ปลาแดกหรือว่าปลาล่านั่นแหละเนาะ อืมโอ้ อืม มีทั้งผักสะเดาผักกระเดาเนาะพี่น้อง <laughs>
ข้างนอกกระบงนี้ทางไหนกระบง ขายเพียงเหรอ มาตลาดลืมกระเป๋าเงินยังว่า
อืม หน่อไม้หยังเด้นี่
ไม่คมลูกนักว่า
โอ
กาก็
้
อันแม่ซอยแม่จะรู้เอาสโล
<laughs> บ่เคยกินจักเทื่อแบบ
อันนี้ว่าพักแปดลูก
อืมนี่ก็สิแม่นปลาแห้งเนาะพี่น้อง
ชมหมูป่าแล้วนะ
อืม
โทรมาแล้วก็ถามกันไว้วันอาทิตย์กันว่าเมื่อน่ะโทรบอกวันอาทิตย์ บอกก็ไม่ได้ขี่รถ
อย่าง
ยอดกับพระท่านได้เป็น ท่านได้ปลูก ลงดิน
สิบพันบ่นี่น่ะ
ได้
เอาอันหนึ่ง
เลยเลย
แต่พวงซื้อเครื่องแกงหน่อไม้เมื่อแกงหน่อไม้ก่อน เอาตัวนี้แหละ
เฮ้ยเอ็งบ่อยากเฮ้ย
สิบพันกีบเนาะ
สิบพันกีบลายลายเทเดอร์
โดย อืม
เครดิตจากกบาบ่
บ่มีแล้ว หน่อไม้เนาะ อืมสลัดก็งามซ้ำเนาะ อืม อืม ปลายังอันนี้น่ะ
ปลาข้าวปลาตองล่ะ
อ๋อ อ๋อ
เอาตัวได้ลูก
อ๋อปลาคอ
อืมปลาโคหน้าเนี่ยค่ะ
ขายโลนี่ได้ปลาคอนี่
แปดสิบ
อืม
เอาโลก นี่ได้ตัวใหญ่จ้ะ
อืม นี่เขาเราซื้อแล้ว <laughs> ซื้อไว้ในรถพอ ซื้อไว้ข้างนอกพอ อืมปลาคอ อืม นี่ก็เป็นปลาเด็กเนาะพี่น้อง อืม โดยบอเนอาจจะแม่นโซนขายเสื้อผ้าเด้อพ่อพี่น้องเนาะ โซนขายเสื้อผ้าเนาะ อืมสินใหม่เสื้อใหม่เนาะพี่น้อง มีตัวงามๆเนาะโอ้อยากได้เด้เนาะ มีเงินก่อนสะโพกสิมาซื้อ <laughs> เก็บเงินไว้ก่อนเนาะ เสื้อใหม่สินใหม่ไปพี่น้องเลยมีแต่ชุดงามๆเนาะ อืม นี่ก็เป็นเสื้อผ้าของเด็กน้อยเนาะ เสื้อผ้าเสื้อกันหนาวเนาะ เสื้อยืด
เบิ่งตัวมุนๆ เสื้อแขนสั้น ตัวนี้เออ
อ้ามีแต่สินใหม่มาพี่น้องเลยเนาะมันจะผืนงามๆเลยพวก อืม อยากได้เนาะ ใส่ไปออกงานเนาะพ่อพี่น้อง งานดองบ่หรือว่างานผูกแขนงานขึ้นเฮือนใหม่บ่เนาะ โอ้ จะโตงามๆให้พี่น้องเลย โซนนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าคือกันเนาะ โดยเนาะพี่น้องมื้อนี้ทางสะพวงก็ได้เลาะตลาดซื้อเครื่องของเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะตอนซื้อก็บ่ได้ถ่ายให้พ่อพี่น้องได้รับได้ชมกันพ่อพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้ทางสะพวงก็ออกมาตลาดเซโนเนาะมาซื้อแน่อยู่แนวกินเลยพ่อพี่น้องเลย โดยเนาะ รถจักรก็จอดไว้เรียนสไลด์อยู่พ่อพี่น้องรถจักรหลายเนาะก็เจ้ามาตลาดตลาดมาซื้ออยู่แนวกินคือกันแหละเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้สะพวงก็จบคลิปไว้เพียงสำนี้ก่อนเด้อเนาะสิ เดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สวยเลยเนาะ สะพวงก็มาแต่โดนเลยเนาะหลายนาทีแหละสะพวงมาตลาดกะ อ่ะสำหรับคลิปนี้สะพวงก็สิฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ สะพวงในเด้อเราเพื่อเป็นกำลังใจให้สะพวงได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ โดยถ้าว่าสะพวงบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะโดยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วสบายดีสบายดีสวัสดีเนาะ